สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปู่วงศ์ เลขานุการพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ลำดับที่ 3 จังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุย 3 ประเด็น แถลงการณ์ 3 องค์กรหลัก แถลงการณ์เรื่องจุดยืนของสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการรถไฟแห่งประเทศไทย ในการปกป้องทรัพย์สินของการรถไฟ คือทรัพย์สินของชาติ ข้อ 1 ตามที่รัฐบาลได้เสนอร่างพระราชบัญญัติการขนส่งทางรางฉบับ พ.ศ. เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2567 และสภาผู้แทนราษฎรได้เห็นชอบรับหลักการไปแล้ว โดยไม่ได้ให้ผู้มีส่วนได้เสีย มีส่วนร่วมตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2560 มาตรา 77 และร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มีสาระสำคัญคือการทำให้การรถไฟต้องสูญเสียรายได้ คือที่ดินรอบสถานีและสองข้างทางของรถไฟแต่เดิมจะถูกโอนไปให้กับกรมการขนส่งทางราง และนำไปจัดสรรให้นายทุนเอกชนเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ไปโดยตลอด ข้อ 2 ทางรถไฟที่เป็นของการรถไฟมาโดยตลอด จะถูกโอนไปให้กับกรมการขนส่งทางราง และให้การรถไฟต้องขออนุญาตในการนำขบวนรถมาวิ่ง และต้องเช่าทางรถไฟเพื่อเดินขบวนรถ เช่นเดียวกับบริษัทนายทุนเอกชน ซึ่งเห็นได้ชัดเจนว่านักการเมืองนำทรัพย์สินของการรถไฟ และที่ดินของการรถไฟนำไปโอนให้นายทุนนักการเมืองหาผลประโยชน์ ทำให้การรถไฟไม่สามารถพัฒนาให้เจริญก้าวหน้าได้ ข้อ 3 ในการจัดการเดินขบวนรถในกฎหมายฉบับนี้ ให้อำนาจนักการเมืองจัดตั้งคณะกรรมการจัดสรรเวลาการเดินรถขนส่งทางราง ให้นำขบวนรถภาคเอกชนมาวิ่งบนทางรถไฟได้ สภาพการเช่นนี้จะเอื้อประโยชน์ให้บริษัทนายทุนทางการเมืองเข้าหาผลประโยชน์ที่ควรเป็นของการรถไฟ ที่บริการประชาชนมิได้แสวงหาผลกำไร และสิ่งที่สำคัญ อาจไม่ปลอดภัยในการให้บริการประชาชน ข้อ 4 กรณีที่ดินเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ที่ศาลฎีกาและศาลปกครอง ได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วว่า พื้นที่เขากระโดงจำนวน 5,083 ไร่ เป็นที่ดินของการรถไฟศาลปกครองสั่งให้หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องและกรมที่ดินดำเนินการเพิกถอนคืนจากผู้บุกรุกที่เป็นนักการเมืองเกี่ยวข้องด้วย แต่กลไกของรัฐยังไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลแต่อย่างใด จากเหตุการณ์ดังกล่าวจะเห็นได้ชัดเจนว่านักการเมืองที่มีอำนาจกำลังเล่นแร่แปรธาตุนำทรัพย์สินที่ดินของการรถไฟไปแสวงหาผลประโยชน์ บ่อนเซาะทำลายการรถไฟซึ่งเป็นสมบัติของชาติที่เสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 ทรงสถาปนาไว้เพื่อประโยชน์ของชาติและประชาชน ตามที่ปรากฏความในมาตรา 6 แห่งพระราชบัญญัติจัดวางการรถไฟและทางหลวงพุทธศักราช 2564 ดังนี้วงเล็บ 1 ห้ามไม่ให้ยกกำหนดอายุความขึ้นต่อสู้สิทธิ์ของแผ่นดินเหนือที่ดินรถไฟ หรืออสังหาริมทรัพย์อย่างอื่นของรถไฟวงเล็บ 2 ห้ามมิให้เอกชนหรือบริษัทใดๆหวงห้ามหรือถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินรถไฟ หรืออสังหาริมทรัพย์อย่างอื่น เว้นไว้แต่จะได้มีประกาศกระแสพระบรมราชโองการเป็นพิเศษว่าทรัพย์สินนั้นๆได้ขาดจากการเป็นที่ดินรถไฟแล้ววงเล็บ 3 ห้ามมิให้ยึดที่ดินรถไฟสิ่งปลูกสร้างรถและพัสดุของรถไฟด้วยเหตุนี้สภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งมีหน้าที่โดยตรงตามพระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ 2543 และจะด้วยความจงรักภักดีต่อรัชเกล้ารัชกาลที่ 5 ขอประกาศว่าจะต่อสู้ทุกวิถีทางเพื่อปกป้องรักษาผลประโยชน์ของการรถไฟซึ่งคือผลประโยชน์ของชาติและประชาชนและดำรงไว้ซึ่งพระราชปณิธานของเสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 เอาไว้จนถึงที่สุดจึงแถลงการมาเพื่อทราบโดยทั่วกันสภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการรถไฟแห่งประเทศไทยสลรฟท 7 พฤศจิกายน 2567 นี่เป็นแถลงการที่ยืนหยัดจะรักษาไว้ซึ่งทรัพย์สินของประเทศชาติจนถึงที่สุดไม่ให้นักการเมืองที่มีความละโมบโลภมากมาฮุบเอาทรัพย์สมบัติของการรถไฟและทรัพย์สมบัติที่เสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 ทรงมีปณิธานเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชนนี่องค์กรแรกแถลงการฉบับที่ 2 สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์หรือสรส เรื่องคดีที่ดินรถไฟเขากระโดงตัวชี้วัดประเทศไทยถึงความไร้ระบบจริยธรรมและหลักธรรมาภิบาลอย่างสิ้นเชิง คดีที่ดินรถไฟเขากระโดง ได้มีข้อพิพาทระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทยกับเอกชนผู้บุกรุกซึ่งเป็นตระกูลนักการเมืองดังในพื้นที่ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2513 เป็นต้นมา สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการรถไฟ ได้ยกประเด็นนี้มาต่อสู้เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นผลประโยชน์ของชาติและประชาชน ทำให้หลายภาคส่วนได้ตระหนักถึงข้อเท็จจริงและใช้กระบวนการต่างๆดำเนินการเพื่อร่วมกันปกป้องทรัพย์สินของแผ่นดิน นำมาสู่กระบวนการทางกฎหมายจนศาลฎีกามีคำพิพากษาถึง2ฉบับว่าที่ดินเขากระโดงจำนวน 5,083 ไร่ เป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยให้เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ของเอกชนมาเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทย ถือเป็นมหากาพย์ของการดำเนินการทางศาลทุกศาลจนคำพิพากษาออกมาทั้งที่ที่ดินเขากระโดงมีหลักฐาน พระบรมราชโองการมอบที่ดินเขากระโดงสมัยเสด็จพ่อรัชกาลที่ 5และยังมีพระราชกฤษฎีกาเวนคืนที่ดินเขากระโดงจำนวน 5,083 ไร่ในสมัยรัชกาลที่ 6 ให้แก่การรถไฟแห่งประเทศไทย จากกรณีดังกล่าวอธิบดีกรมที่ดินได้มีคำสั่งอธิบดีกรมที่ดินที่ 1195-1196/2566 เรื่อง ตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามความในมาตรา 61 แห่งประมวลกฎหมายที่ดินลงวันที่ 12 พฤษภาคม 2566 เพื่อดำเนินการกับหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินที่ออกทับที่ดินการรถไฟแห่งประเทศไทย บริเวณแยกเขากระโดงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ อันเป็นการดำเนินการ ตามคำพิพากษาของศาลปกครองกลางในคดีหมายเลขดำที่ 2494/2564 คดีหมายเลขแดงที่ 582/2566 จนเมื่อล่าสุดอธิบดีกรมที่ดินได้ทำหนังสือถึงผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย แจ้งเรื่องการเพิกถอนหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินที่ออกทับซ้อนกับที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยสรุปเนื้อหาได้ว่า คณะกรรมการสอบสวนมีมติเป็นเอกฉันท์เห็นสมควรไม่เพิกถอนหรือแก้ไขหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินรถไฟ บริเวณแยกเขากระโดงเนื่องจากการรถไฟแห่งประเทศไทยไม่มีหลักฐานเป็นที่ข้อยุติว่าที่ดินดังกล่าวเป็นที่ดินของการรถไฟนั้น กรณีกรมที่ดินได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนมาพิจารณาขัดกับคำพิพากษาศาลฎีกาถือเป็นการใช้อำนาจที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย รวมถึงหากมองถึงการบริหารจัดการ ประเทศเพื่อความผาสุกอย่างยั่งยืนของปวงชนชาวไทย บนพื้นฐานอำนาจรัฐผ่านกลไกของอำนาจบริหารซึ่งมีรัฐบาลโดยคณะรัฐมนตรี อำนาจนิติบัญญัติโดยรัฐสภาและอำนาจตุลาการโดยศาล จากคดีที่ดินรถไฟเขากระโดงซึ่งเป็นที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ดำเนินการผ่านกระบวนการมาแล้วเกือบทุกกลไกอำนาจ และรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2560 มาตรา 53 รัฐมีหน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดซึ่งหมายถึง รัฐบาลและหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องกรณีคือกรมที่ดินที่ต้องปฏิบัติตามคำพิพากษาศาลฎีกาคือศาลสูงสุดได้ พิจารณาให้คืนที่ดินดังกล่าวก็ต้องคืนให้การรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจ ที่สถาปนาโดยล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์หรือสรส.ขอเรียกร้องไปยังรัฐบาลกรมที่ดินและภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วยเหตุว่าจากกรณีของคดีที่ดินรถไฟเขากระโดงนั้น หากเป็นไปตามที่คณะกรรมการสอบสวนมีมติเป็นเอกฉันท์เห็นสมควรไม่เพิกถอนหรือแก้ไขหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินรถไฟนั้น ถือเป็นการ ทำลายระบบจริยธรรมและหลักธรรมาภิบาลในประเทศไทย รวมถึงทำลายหลักของ อำนาจบริหารอำนาจนิติบัญญัติและอำนาจตุลาการ ที่ทำหน้าที่แทนปวงชนชาวไทยในการค้ำจุนสังคมให้สงบสุข หมดสิ้นแล้ว พร้อมกันนี้แสดงให้เห็นว่าหากมีเงินและมีอำนาจก็สามารถ การปกป้องผลประโยชน์ของตนเองและ พวกพ้องได้ดังนั้น เพื่อร่วมกันผดุงไว้ซึ่งระบบจริยธรรมและระบบธรรมาภิบาลให้อยู่คู่สังคมไทย รวมถึงการถ่วงดุลแห่งอำนาจการปฏิบัติตามหมายอย่างเคร่งครัด คณะกรรมการสอบสวนและกรมที่ดินที่มีวิสัยทัศน์เป็นองค์กรชั้นนำในการคุ้มครองสิทธิด้านที่ดิน การจัดการข้อมูลระบบแผนที่โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยและพัฒนาคุณภาพการบริหาร การบริการอย่างมีหลักธรรมาภิบาล ควรดำเนินการให้เป็นไปตามคำพิพากษาของศาลปกครองกลางและศาลฎีกา เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ของที่ดิน รถไฟเขากระโดงจำนวน 5,083 ไร่ จากเอกชนและกลุ่มทุนนักการเมืองมาเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยโดยเร็ว จงรวมกันทำหน้าที่ในการปกป้องสมบัติของชาติเพื่อประโยชน์ของประชาชน สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์สรส 8 พฤศจิกายน 2567 นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งว่า ถ้าประเด็นนี้ไม่ได้รับการจัดการใดๆทั้งสิ้น โดยใช้มติคณะกรรมการภายหลังศาลฎีกามีคำพิพากษา นั่นก็แสดงว่าต่อไปคำพิพากษาจะไม่มีความหมายใดๆครับ พอมีคำพิพากษารัฐบาลก็ตั้งกรรมการชุดใหม่ขึ้นมา มีมติขัดกับคำพิพากษาศาลฎีกาชัดเจน นี่ระบบยุติธรรมของบ้านเรากำลังจะล่มสลายครับ สังคมกำลังจะลุกเป็นไฟ คำพิพากษาศาลฎีกาถึงที่สุดต้องปฏิบัติตามครับ ไม่ใช่ตั้งกรรมการขึ้นมาให้เหนือคำพิพากษา ซึ่งทั่วโลกไม่มีประเทศไหนทำครับ เพราะฉะนั้นเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนร่วมปกป้องทรัพย์สมบัติชาติจากเงื้อมือนักการเมืองและพวกพ้องครับ ประเด็นต่อมาอีกหนึ่งองค์กรใหญ่ที่สำคัญ แถลงการสหภาพแรงงานการบินไทย การเมืองต้องหยุดทำลายสายการบินแห่งชาติ บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนขาดสภาพคล่องขาดทุนอย่างหนักต่อเนื่องมานานกว่า 10 ปี จนต้องเข้าสู่การฟื้นฟูกิจการตามคำสั่งศาลล้มละลายกลาง การฟื้นฟูกิจการดำเนินไปได้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2563 จนถึงวันนี้รวม 4 ปี 5 เดือน ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือร่วมใจความสามัคคีของผู้บริหารแผน และพนักงานทุกคนทุกระดับอดทนมุ่งมั่น ฟันฝ่ากับปัญหาอุปสรรคนานาประการ สามารถพลิกฟื้นวิกฤตการขาดทุนกลับมามีกำไรได้ตามแผน สหภาพแรงงานการบินไทยขอยืนยันว่าสาเหตุที่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ประสบปัญหาการขาดสภาพคล่อง ขาดทุนนับแสนล้านเกิดจากปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเป็นองค์กรที่ไม่มีธรรมาภิบาลไม่โปร่งใสตรวจสอบไม่ได้ ซึ่งเป็นที่รับรู้กันโดยทั่วไปนั้น เกิดขึ้นจากตัวแทนฝ่ายรัฐบาลทั้งกระทรวงคมนาคมกระทรวงการคลังที่ถูกส่งเข้ามาเป็นคณะกรรมการบริษัทบอร์ดการบินไทยทั้งสิ้น เช่นการเปิดเส้นทางบินกรุงเทพนิวยอร์ก การจัดซื้อจัดหาเครื่องบิน A340 จำนวน 10 ลำ แต่เมื่อใช้บินจริงแล้วไม่คุ้มค่า สร้างภาระการขาดทุนสะสมทุกเที่ยวบิน จนต้องปลดระวางเครื่องบิน A340 ไป การแต่งตั้งโยกย้ายที่ต้องทำตามใบสั่งนักการเมืองผ่านบอร์ด สร้างความขัดแย้งแตกแยกภายใน การทุจริตการจัดซื้อ การกำหนดนโยบายที่ไม่เอื้อประโยชน์ให้การบินไทยแข่งขันได้อย่างเสรี การขาดทุนสะสมจากการแสวงหาผลประโยชน์ในรัฐวิสาหกิจ ผ่านตัวแทนรัฐบาลทำให้บริษัทการบินไทยและพนักงานต้องแบกภาระการขาดทุน จนในที่สุดต้องเข้าสู่แผนฟื้นฟูกิจการพ้นจากความเป็นรัฐวิสาหกิจ นำมาสู่การเลิกจ้างพนักงานจำนวน มากกว่าหมื่นคน สร้างความทุกข์ยากเดือดร้อนแสนสาหัสให้กับพนักงานและครอบครัว ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดคือ ชื่อเสียงเกียรติภูมิของสายการบินแห่งชาติ ที่คนไทยทุกคนได้ร่วมกันสร้างสนับสนุนส่งเสริมด้วยความภูมิใจมายาวนานกว่า 60 ปี ได้ถูกทำลายลงด้วยนโยบายของการเมืองทุจริต นับจากปีพ.ศ. 2563 ถึงวันนี้เป็นระยะเวลา 4 ปีกว่าที่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ซึ่งมีผู้บริหารแผน 3 คน ร่วมกับพนักงานทุกระดับได้ดำเนินการตามแผนฟื้นฟูกิจการทุกขั้นตอน จนสามารถรักษาการบินไทยไว้ได้และประกาศผลประกอบการมีกำไรเพิ่มขึ้นเป็นระยะ และจะออกจากแผนฟื้นฟูกิจการในกลางปี 2568 ได้ โดยไม่ต้องมีภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือ จากบทเรียนในอดีตที่ฝ่ายการเมืองคือปัญหาที่ทำให้การบินไทยเกือบล้มละลาย จึงเป็นเรื่องที่สหภาพแรงงานการบินไทยไม่อาจยอมรับได้ที่ฝ่ายการเมืองจะส่งผู้แทนจากกระทรวงคมนาคม1คนกระทรวงการคลัง1คนเข้ามาเป็นผู้บริหารแผน เพิ่มขึ้นจากตัวแทนกระทรวงการคลังที่มีอยู่1คน รวมเป็นตัวแทนจากรัฐ3คนจะทำให้ภาครัฐเป็นเสียงข้างมากที่มีอำนาจในการบริหารแผนฟื้นฟูสามารถปรับเปลี่ยนแผนงานปรับเปลี่ยนนโยบายที่ดำเนินมาด้วยดีไม่มีปัญหาการทุจริต ตลอดระยะเวลา4ปีกว่า ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทำให้พนักงานการบินไทยทุกคนต้องทำงานหนักมากขึ้นเพื่อให้การบินไทยเติบโตต่อไปอย่างยั่งยืนเพื่อให้สายการบินแห่งชาติมีประสิทธิภาพ มีความสามารถในการแข่งขันให้คนไทยทุกคนได้ภาคภูมิใจในสายการบินของคนไทย ที่ผู้ใช้บริการทั่วโลกเชื่อมั่นในการบริหารด้วยความซื่อสัตย์สุจริตสหภาพแรงงานการบินไทยขอคัดค้านการส่งผู้แทนภาครัฐ2คนจากกระทรวงคมนาคมและกระทรวงการคลังเพิ่มเข้ามาเป็นผู้บริหารแผนฟื้นฟูกิจการ ให้กับพนักงานบริษัทการบินไทยซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในธุรกิจการบินสะสมประสบการณ์มามากมายยาวนานกว่า 60 ปี ได้ใช้ความรู้ความสามารถโดยอิสระปราศจากการแทรกแซงแสวงหาผลประโยชน์จากฝ่ายการเมืองเช่นในอดีตหยุดทำลายสายการบินแห่งชาติสหภาพแรงงานการบินไทย 7 พฤศจิกายน 2567 นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ จากรายละเอียดแถลงการผมอ่านให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยได้รับรู้รับทราบ ในช่วงการบินไทยจะล้มละลาย รัฐบาลและนักการเมืองนี่แหละครับออกมาประกาศชัดเจนว่าปล่อยให้ล้มละลายไป เพราะรัฐบาลจะไม่อุ้มอีกแล้ว พอ เข้าสู่ การล้มละลาย ที่ศาลสั่ง ก็มี บอร์ดดำเนินการตามแผน3คน มาจากรัฐ1คน และผู้เชี่ยวชาญอีก2คน ร่วมแรงร่วมใจกับพนักงานการบินไทยทุกคนทำงานอย่างหนัก จนปัจจุบันประกาศผลมีผลกำไร และจะออกจากแผนล้มละลายปี 2568 ประมาณกลางปี นี่ใช่ไหม ที่นักการเมืองมองเห็นว่าการบินไทยเริ่มจะมีกำไร เลยจะเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ ตัวแทนรัฐ1คนผู้เชี่ยวชาญอีก2คน เขาดำเนินการตามแผนดีอยู่แล้วครับ ใช้เวลาไม่กี่ปีการบินไทยหลุดจากการล้มละลาย เพราะนักการเมืองชั่ว นักการเมืองที่ละโมบโลภมากมาบริหารเลยล้มละลายจนมาเข้าสู่แผนการล้มละลายที่ศาลสั่ง และร่วมมือร่วมแรงร่วมใจไม่ว่าจะเป็นบอร์ด ที่ดำเนินการตามแผนล้มละลายพนักงานการบินไทยทุกคนทำงานการอย่างหนักกันอย่างหนักจนการบินไทยมีผลกำไรขึ้นมา นักการเมืองเลยมองเห็นเม็ดเงิน เลยเข้ามาแสวงหาผลกำไรใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ร่วมกัน ส่งเสียงทางโซเชียลส่งเสียงทาง ด้านต่างๆเพื่อให้รัฐบาลนักการเมืองที่มีความละโมบโลภมากได้รับรู้ว่า ไม่ว่าจะเป็น รถไฟ ขบวนรถไฟ รางรถไฟที่ดินรถไฟที่ดินเขากระโดงหรือการบินไทยจะต้องไม่ตกอยู่ในมือนักการเมืองชั่วที่ละโมบโลภมากอย่างเด็ดขาดเพราะที่ผมกล่าวมาทั้ง3ประเด็นนั้น3แถลงการนั้นคือสมบัติชาติที่จะต้องรักษาไว้เพื่อ บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนไม่ใช่เพื่อนักการเมืองบางคนและไม่ใช่เพื่อพวกพ้องนักการเมืองบางคนครับวันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ